ชนหมึกเอือเมืองเฮียมบอ่อน้ำฮ้อนเมืองเฮียมคุณนกควันอายบ่อน้ำฮ้อนขึ้นบ่อน้ำฮ้อนเมืองเฮียมลมมาเทียเท่ยวอายควันขึ้นอันนี้ขนาดเดือนสามเดือนสี่เนาะอากาศมีประมาณสิบกว่าองศา เือคันขึ้นอันนี้มันจุดที่ว่าสียางไปต่อยางเข้าไปเลิกเก่า่นมึงายคันขึ้นอันนี้บเมนหมอกเนาะอันนี้มันควันมันอาอจากบอน้ำห้อนอ